สบายดีสวัสดีเด้อะท่านผู้ชมชมหมองทุกบอลเนาะยินดีตอนหับเข่าสูสองบาไก่เนาะพี่น้องเด้อพี่น้องมื่อนี้ไก่กับซิมมีข่าวดีเนาะให้ข่าวคัวทางเพื่อนนะพี่น้องเนาะทางแบบน้ำมุ้เนาะด้ว่าสิเป็นเมตเตียงเนาะหรด้ว่าน้องแม็กและการเบาซิงข้าวหน้าเนาะพี่น้องเนาะอ่ามิถานผู้ใหญ่เนาะ อ่านิ่ทานผู้ใหญ่นอกทางมันเมืองนอกกรับพี่น้องได้ฝากเงินมาให้อ่าแม่เตียงอะไรก็ต้องแม็กเนาะแล้วก็บาซิงเนาะท่านางเนาะอ่าแล้วก็ไก่เป็นอ่่แตไก่เป็นผูไปเอาเนาะพี่น้องเป็นผูหับเนาะเพราะว่าเพื่อเคยส่วนลใจไก่มาไล่เถื่อนแล้วพี่เนาะไล่เถื่อนไล่หลอดครับ แวที่นรอบนี้เนาะคือไก่แต่งงานเราะพี่น้องนไก่แต่งงานแล้วเพ่อนยตนแม่บ่มีเงินปลูกแค้นลูกเนาะเพราะว่าไก่กะอ่าสิแต่งงานเนาะแล้วพ่อก็แม่เนาะแม่เตียงกับบอมมี่พี่น้องบ่มีเงินมีคำเนาะอ่าบมีเงินมีคำังไม่พี่น้องจัดงานหรือว่างานแต่งงานขายอรขายทิ้งชอตนี่ ่ไก uh, ่บดได้ให้แม่มาอันนั้นได้พี่น้องบดได้ให้แม่มาสิหนุ่งยาก่ยลำบากน้ำเู้ดพี่น้องไก่ห้าเองเนาะแล้วก็ไก่ห้ากับเพื่องอะไรน้อพี่น้องเนาะไงเพือห้ากับเพื่องนั่นแหละแล้วส่วนงัวเนาะอ่านี้แม่ซอยพี่น้องงัวตัวหนึ่งนาะแม่ซอยแม่เตียงซอยหนึ่งงวตัวหนึ่งเนาะแล้ว เราไปจากซอยไลยพี่น้องแต่เราบ่มีเนาะแต่แที่นี่ผมแค้นนี่จักเล่าสีมีเงินวาใช้ยังไงพี่น้องก็เลยแบบพอดีเลยจังว่าแบบอ่าทานผู้ใหญ,ญ่ผ่นฝากมหาห้ขพ้องบอแม็กนะีจะเป็นงานวันเกิดพี่น้องเอ้วันเกิดปีที่แล้วนี่เล่ากับฝากมหาห้เนาะปีนี้เล้าก็ฝากมาหาเนาะพ้องน้องแม็ก แต่พี่นี่บ้ได้จัดลงแม็กมันเกิดนะเพราะว่าเป็นบอมี่เนาะถือวิ่เงินจัดหัวไงหรอมีอยู่เงินนะพี่น้องการจัดมันกระเบิดเนาะพี่น้องเออก็เลยแบบว่าจัดเงินเกิดนองแม็กมันมันมีพราะอะไรสำหรับสำหรกินแหละเนาะจัดมันกับบอมมี่บันยอดยังมากมายหรอพี่น้องจัดงวนที่ากินเหลรากินเบียร์ไปซื้อเอ่อเสียสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะก็เลยโบ้จัดเนาะเอาเงินไปซื้อกิน อ่อิ่มท้องดีกว่ารายการว่ายซอยเรือหอบข้าวเวลาฉุกเฉินเนาะพี่น้องเนาะฉุกเฉินได้ไงวะพี่น้องกับสมุนเนาะสาธุบ่อยเกิดเนาะสมุนว่าเจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะพี่น้องเนาะอ่าจะเอาเงินมาใช้มารักษาสิไปห้ามอนี่คันบ่มีเงินกับไปบ่ได้ได้พี่น้องแม่นบ่ครับไก่อ่ะถึงไปย่ามอดออมเสมอตินประหยัดสุดๆเท่าที่ประหยัดได้นะพี่น้อง ก่อนอื่นก็นขอบอใจท่านผู้ใหญ่เพป็นรายๆเด้อที่้อยซัพพอร์ตแล้วก็คอยให้กำลังใจพวกเขาเนาะมาตลอดเลยของน้องแม็กนี่ยซ่องลอยพี่น้องของหาแม่นี่ก็ซ่องลอยเนาะของชาวนาเนี่ยหาซิฟอ่าของบอสซิงก็หาซิฟนะพี่น้องเนาะเป็นเงินเรียนพี่น้องเอ้ยหาลอยหาลอยเรียนเนาะหรือว่าหาลอยแล้วล่เนาะพี่น้องเนาะ ไก่ข้าไว้พอนไว้ใช่ให้ฐานเผื่นอยูอ่ดีไม่แห้งอ่ะสุขภาพแข็งแรงโชคมันลำลุ้ยตลอดปีตลอดไปเด้อพี่เด้อจังได้กะเมืองยังสุขภาพรุนเตะคำเด้อเออ,อเผื่นทีบอกเนาะเผื่อทานผู้ใหญ่ผู้นี้เนาะเผื่อเป็นคนเล่าพี่นอ้องเผื่อเป็นคนเล่าเนาะพี่น้องเนาะเผื่อสวยเรือนี่กระไล่เถื่อนแล้วพี่น้องนะในขอบขวดว่ารสชันสีบอก น้าบุตรน่องก็มีนฐานผู้ใหญ่หนียลายฐานเนาะที่เคยสู่เลือกกันในครอบครัวไก่เนาะในครอบครัวเตียงเนาะพี่น้องเนาะกมีหลายฐานที่มีพระคุณต่อพวกเฮาครอบครัวเนาะไก่บุญยังตอบแทนเลยครอบครัวก็บบุญยังตอบแทนนอกจากความดีละคำไว้พรเนาะที่มีให้เพื่อนแล้วก็ต่อสังคมเนาะพี่น้องไมเสียเวลาเลยมาขอธนาคารแล้วพี่น้องไปขอธนาคารมาโมได้พี่น้องไปอีกต่อ อยู่นี่มีธนาคารหน่อนี่มันม,มีเงินเลี้ยงเนาะพี่น้องมือนไงไก่ก็เลยอยากได้เงินเลี้ยงเนาะพี่น้องเอามาแตะข้างนอกมาแหลกข้างนอกเนาะมันสิได้่ลายกว่าถ้าเลรในธนาคารน,นี่สิสูบพี่น้องเไงมาแหลกข้างนอกได้ได้สามพันสามพี่น้องเไงแต่มาแหลกแหลกข้างในได้ประมาณสามพันนี่แหละพี่น้องเ,เอ้ไงสามพันปลายเราสามพันเอสประมาณนี่แหละต่ำชุ้มกับห่างกันหลายเติบอยู่พี่น้อง ก็เลยไปธนาคารใหม่พี่น้องมาสบายดีเสียใจพี่น้องเด้อสบายดียดยดยยดได้มากเด้อเด้อไปจำางวนเงินเนอหาหล่อยเลี้ยนนอนสพี่น้องได้เงินเลี้ยนนั่นสามรอยพี่น้อง เงินกียบอีกสองร้อยแหลกเป็นเงินเกีบมากพันที่หายได้ว่เป็นไรยหินหนึ่งล้านหนึ่งแสนพี่น้องเป็นลายหินเป็นอ่าเวทเทิลยูเนียนนี่เนาะเวทเทิลยูเนียนเพิ่นโบหอยเอันอ่าดอลลาร์อ่าเต็มนะพี่น้องบ่ว่าว่ายังไงคือแบบว่าเพิ่นโบหอยเงินดอลลาร์เบิดเนาะกระโบเป็นยังเนาะเวทเทิลยูเนียนนี่ แต่มอลิแกมนะ่ะมอลิแัมมันได้ไปเรียนเหมาะพี่น้องได้เรียนเต็มจากได้จักเรียนก็นได้พันเป็นพันเรียนสองพันเรียนก็นได้เนาะมอลิแัม,มแต่เวอร์เทนนี่โมโหเป็นยังเนาะเป็นให้แค่แบ่งกันพอสงสัยแบบเออ่เปอร์เซ็นต์แลกเงินบ่หรืออะไรโูโกันเนาะก็ยามันกไบ,บ่ได้รบปลายมันกไบ,บ่ได้รูปลายพี่น้องเนาะ เงินเกีบก็ได้อลอยเรียญได้หนึ่งล้าน,หน,น, 36, านหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามสิบหกพันประมาณนี่พี่น้องหล้านหนึ่งแพันของเท่าแมของเถ่าแมนี่เป็นจำนวนเงินช่องลอเรียนของน้องแม็กเป็นจำนวนเงินช่องยเรียนเนาะ และอีกหาซิบเลียนอีกหาสิบเลียนยนี่เป็นคองอ่าบาซิงแล้วก็อีกหาซิบเลียนเนาะเป็นค้องอ่าซสานางนะพี่น้องเนาะขอบใจหลายๆเด้อเด้อดีไม่แหงเด้อขอให้อ่าบุญคำนำสู่ฐานเนาะขอให้ครอบพวของฐานมีแต่วความสุขความเจริญมั่งมีเงินทองขึ้นกว่าเก่าเนาะเงินหลังมาลายเทมาเนาะ จยากได้ในในความเจ็บจะได้ความไข่อย่ามีเด้อขอให้ปัสจากโรคภัยไข่เจ็บเนาะขอให้สิ่งดีๆเขามาในชีวิตครอบครองฐานเนาะ,ะสิ่งสำคัญเนาะเรื่องมันได้ก็คือท่านผู้ชมทุกฐานเนาะที่คอยแห่กำังใจไก่และก็ครอบครองไก่เนาะขอบคุณและขอบใจหลายๆเด้อ กำดำแล้วไม่น้องเนาะเทศสยได้อะ,ระร้ะรพี่น้องหนอมีใจแทนแทนแม่ย์หนอเพราะว่าแม่เพิ่งกลบบ้าหูสิมีเงินหรือโบกไก่นนนนนก็อุกใจน้ำเนาะตอนแรกอ่ะไก่กว่าที ขอขอให้ยกเงินในกระเป๋าตัวเองแหละให้ให้เพื่อนพี่น้องเมื่อมือผูกแขนนะพี่น้องพอเพื่อนให้งวดตัวหนึ่งนะพี่น้องเขาขอบขอบตาเลือดที่ที่ได้ฝากเงินมาให้ในงานแต่งของไก่เนาะหิ่งเอยไหแม่เนาะมาผูกแขนไก่เนาะกระจาย เดีดีแห้งอนะ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอจบลงพีจะมีดีพี่น้องเนดะ้อะดีใจนะดีใจหลายเน,นาะวิญญาณตอบแทนนองจากควกามดีหละก็ความบริสุทธิ์ควใชเนาะจากปากของไก่เนาะถึงว่าไกส่สีว่าวคือกันกับหลายๆฐานเนาะแต่สิ่งที่ไก่ว่าวใบหนังก็คือจากใจของไก่เด้อสบายดีพี่น้องเงินบาทลงเลยพี่น้องเนอะลอยเรียนโบได้สมเมือนซามันซามพี่น้องเลย 3, ออางงาสามพันสองอ่ะเก้าสิบพี่น้องลงอีกแล้วบบได้ไอซัมพี่น้องบบได้ซัมเก่าเนาะพอวางเงินเงินเกีบขึ้นเนาะแล้วเงินบาทขึ้นพูดกันแล้วพี่น้องเงินเงินเกีบขึ้นอะไรเงินบาทแข็งขาพี่น้องเอไงอะไร <c oughs> พี่น้องอ่ะเอ่อโบได้ตา,ามที่คิดแล้วพี่น้องเนะาะไอ้ยาหมันเนาะมันก็น มันต่างกันมันต่างกันสิบบาทพี่น้องการ้านเก่าีเนาะที่เขาเคยมาแหลกซ้ำมันซ้ำกัเพราะว่าเพันบอกกเงินขึ้นเงินลงเนาะมันสิโลงเองอยู่พี่น้องเงินนะพันผู้ใดมีเงินเรียนตอนนี้ลอยเรียนหรือว่าพันเรียนเนาะการฝากมาแหลกมีเงินบาทไว้เดอ้อพันผู้ใดอยากใส่เงินบาทเนาะเพราะว่ามันมีสิลงอีกได้พี่นออ้องไหมยังสิลงอีกอยู่คนว่าฝากไลค์ฝากแชร์ได้พี่น้องเนอะก่อนจบคลิปได้พี่นอ้องสบายดี